ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเกมที่กูดิสันพาร์คนะครับในเวลา 3 ทุ่ม ทอฟฟี่สีน้ำเงินนะครับจะเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของลูตันทาวน์ ผมบอกเลยนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยช่วงผลงานที่ผ่านมา 5 เกมหลังเนี่ยบอกเลยว่าแพ้เกมเดียวเท่านั้นนะครับเสมอไปเกมเดียวผลงานดีมากๆเลยตอนนี้ของชอนไดนะครับผู้จัดการทีมตอนนี้นะครับพาเอเวอร์ตันนะครับกลับสู่ภาวะฟอร์มดีแล้วนะครับคือฟอร์มค่อนข้างดีมากเกมนัดล่าสุดนะครับในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับพวกเขาบุกไปชนะแอสตันวิลล่าเคลียร์วิลล่าตกรอบนะครับในคาราบาวคัพนะครับ2-1ส่วนทางด้านลูตันทาวน์เนี่ย เกมที่แล้วนะครับคาราบาวคัพเช่นเดียวกันนะครับแพ้ทางด้านเอ็กเซเตอร์นะครับทีมจากลีกทูไปนะครับ1-0 5 เกมหลังยังมองว่าเอเวอร์ตันผลงานค่อนข้างดี เริ่มกลับมาแล้วนะครับ หลายๆอย่างนะองค์ประกอบตัวผู้เล่นนักเตะตัวนี้ช่วงนี้ทำผลงานได้ค่อนข้างเข้าที่เข้าทางมากนะครับไปดูหน่อยนะครับสำหรับชอนได11 ตัวผู้เล่นนะครับกองหน้าเป็นทางด้านบริโต้นะครับมีทางด้านดูกูเล่เจมส์กัสเนอร์นะลงบัญชาการให้กับทางเอเวอร์ตันนะครับส่วนฝั่งลูตันทาวน์วันนี้เป็นทางด้าน คาร์ตันมอริสนะครับคนเดิมนะครับเจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับมีทางด้านโอบินนี่นะครับลงบัญชาการฝั่งทางฝั่งขวาให้กับทางลูตันทาวน์นะครับยังมองนะครับวันนี้น่าจะรอดยากนะสำหรับลูตันทาวน์เพราะว่าคู่นี้เจอกันครั้งแรกและวันนี้เล่นในบ้านของเอเวอร์ตันต่อหน้าแฟนบอล ของเอเวอร์ตันด้วยนะครับเรทจากต่างประเทศวันนี้เปิดมาให้เอเวอร์ตันเป็นต่อที่ 1 ช่วงตัว แต่ก่อนหน้านั้นนะครับเปิดมา 0.75 นะครับก่อนที่จะมีการขยับสำหรับเรทนะครับสื่อต่างประเทศพากันมองมาที่คู่นี้นะฮะแล้วก็ขยับให้ดังเรทเอเวอร์ตันเนี่ยขึ้นไปอีกครับ 1 ช่วงตัว วันนี้ขอมองนะครับเอเวอร์ตันนะครับเกมในถิ่นด้วยโอ้โหทุกๆอย่างองค์ประกอบนะครับภาพรวมเล่นในบ้านบวกกับฟอร์มนักเตะนะครับที่ ดีขึ้นตลอดนะครับแล้วดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะชอนไดผมมองว่าเกมนี้ลุ้นประตูที่2นะครับขอมองไปที่เอเวอร์ตันครับ